สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ต้อกับพาทุกคนเข้าป่าคือเก่าเนาะจ้าเข้าป่าหาเห็ดอ่า หน้าหนาวเนาะค่ะเข้าป่าหาเห็ดหน้าหนาว แต่มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อพิเศษจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ต้อสิมาเก็บขายเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้เนาะค่ะ ที่โรงงานใกล้บ้านเพิ่นสิปิดมื้อนี้เนาะจ้า ต้อก็เลยสิมาเก็บครั้งสุดท้ายที่เอาไปขายเนาะจ้าแต่ ต้อก็บ่ฮู้ว่า อ่าที่ว่าครั้งสุดท้ายของโรงงานใกล้บ้านเนาะค่ะโรงงานใกล้บ้านเพิ่นสิปิดอาทิตย์นี้เนาะค่ะต้อสิมาเก็บไปขายก่อน เอ่อแต่ว่า บ่ได้บ่แม่นครั้งสุดท้ายที่สิเก็บเห็ดเด้อค่ะครั้งสุดท้ายที่ขายค่ะ โรงงานไกลบ้านก็อาจสิเปิดอยู่ค่ะต้องต้องสืบเบิ่งว่าเพิ่นเปิดต่อบ่ธรรมดาโรงงานไกลบ้านเพิ่นเปิดถึงอ่าหิมะลงเนาะจ้ะแต่โรงงานใกล้บ้านเพิ่นปิดอาทิตย์นี้และมื้อนี้ต้อสิเก็บไปขายครั้งสุดท้ายของโรงงานใกล้บ้านค่ะ ไปลุ้นกันเนาะค่ะว่าต้อสิได้บ่มื้อนี้จ้ะไปค่ะ ป่านี่ก็สิเป็นป่าใกล้ๆบ้านเนาะจ้าแต่ก็ หลงตาคนอยู่เนาะค่ะ นี่หลงตา ก็เพิ่นก็เจ็บแล้วล่ะ กลุ่มที่ต้อไปหายางเบิ่ง ก็มีคนเก็บแล้วล่ะค่ะ แต่ว่านี่หลงตาเหลือตาเขาเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ ฟ้ามืดๆเนาะค่ะ เพิ่นว่าฝนสิตกเสนอสิลงก็บ่เห็นลงดอกจ้ามื้อนี้ แต่ว่าฝนสิตกบ่ตอก็บ่ฮู้เนาะจ้า หาเก็บไปก่อนเนาะ ไปค่ะต้อก็สิพายางขึ้นไปถึงนี่เนาะจ้า ยางไปถึงเขาตรงนี้ หวังว่าบ่ลื่นหินเนาะ หินจั่งซี้ลื่นๆดีค่ะ หินแบบเนี้ย กะ ถือว่ายางชมเขาไปกับต้อเนาะค่ะอึบ อืมต้อต้องระวังจักหน่อยถ้าถ้าสไลเดอร์หมองนี้ รับรองว่าไปฟื้นโรงพยาบาลแน่จ้ะ ถ้าสไลเดอร์หมองนี้เนาะจ้ะ ก็อดยางเข้าป่าบ่ได้เนาะ โอ้ยสดชื่น ได้รับบรรยากาศ ไปค่ะต้อก็สิ พายางขึ้นไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ยังมีเก็บให้นิดหน่อย ยังเหลือเก็บนิดหน่อยอยู่เนาะค่ะ เห็ดหมองนี่บ่ได้เน่าค่ะ เพราะว่ามีคนมาเก็บประจำแล้วจ้ะ เห็ดบ่ได้เน่า เห็ดยังสวยอยู่เลยค่ะ ดูแขนอันตันอยู่จ้ะ เป็นเห็ดเฮิร์สนะคะ เห็ดเฮิร์ส เห็ดหน้าใบไม้ร่วง ค่ะ ยังรอต่ออยู่ อยู่ค่ะ แขนดีอยู่จ้ะ น้ำ ได้เห็ดเหลืองว่างถังหนึ่งก็สิดีใจอยู่จ้ะมื้อนี้เนาะ ถ้าโชคดีก็สิคันได้ฮอดถังหนึ่งต่อก็สิโชคดีเติบอยู่ค่ะมื้อนี้เราจะไปดูจุดนี้ค่ะ จุดที่ต่อเคยมาเก็บ ว่าเขาสิรอบ่มีบ่เนาะ โอ้เดี๋ยวเห็นอยู่ค่ะ เดี๋ยวเห็นหน่อยๆสองสามดอก หน่อยๆก็เอาเนาะจ้ะอยากไปน้ำกันจ้ะ เป็นหมู่ต่อเด้อมื้อเนี้ย <laughs> ทุกคนไปเป็นหมู่ต่อเด้อมื้อเนี้ยค่ะ ต่อมาคนเดียวค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะค่ะ ก็ยังเหลือให้ต่อเก็บอยู่เนาะ ตรงนี้ตรงขึ้นไปปุ่นน้ำ ทางนั้นน้ำจ้ะ นั่น เก็บนี่ก่อนเนาะจ้ะ ไป อู้มันเน่าตัวบ่ได้มาโดนนะจ้ะ มันเน่ามันแห้งเพีย กับว่าเป็นอย่างว่าให้เป็นเป็นเชื้อเนาะค่ะ ที่จะเน่าเต็มเลยพอได้พอดีเลยเขาได้เป็นเชื้อเนาะค่ะ ถ้าต่อป้าเห็ดดับมานี่กะ ต่อเห็ดดับบ่ได้มาโดนเนาะจ้ะเขาก็เลยได้เน่า แต่ต่อเห็ดดับมานี่ มาประจำนี่ก็คือสิ บ่มีเชื้อปีหน้า <laughs> ก็คุยคุยกันอู้อุ้ยไม่ทาง อย่าทางนะ อย่ายู่ข่อยไว้แม่ไม่แม่อึ๊บอู้อุ้ยเดเดเด ขออนุญาตเดด้วยจ้ะ เอ้ย เสียงอู้หูอ่ะฮะ จกเอาก็นะ มาจ้ะ มันได้เน่าหลายอยู่จ้ะห้อยเน่าเต็มอยู่ โอเคเป็นเชื้อปีหน้า เน่าเต็มอยู่จ้ะ โอ้ยมึงนี่เน่าเต็มเลยค่ะพี่น้อง คุณจ้ะเน่าอากลากเลย เดี๋ยวมองหันให้เก็บแน่จ้ะ ตรงนี้ก็ได้อยู่ แต่งสวยก็ได้แล้วค่ะ ต่อก็สิพาหาเก็บไปเรื่อยๆซ่าๆเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ ค่อยๆไปเพราะว่ามื้อนี้ก็สิเป็น อ่ามื้อสุดท้ายขายเห็ดร้านใกล้บ้านเนาะค่ะ โอ้ย เมื่อยค่ะ มื้อนี้ฮ้อนต่อใส่เสียหลายโต ดูค่ะ เห็ดรอต่ออยู่จ้า โอ้โหเขารอต่ออยู่ต่อตั้งถังไว้นี่ก็เนาะจ้า ดูสิคะ นึกว่ามีคนมาเก็บแล้วจ้าบ่มีบ่มี นี่จ้า เหลืองอลามแล้วค่ะ เต็มเลยจ้าทุกคนค่ะต้องให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ ผสมกับใบไม้เนาะ กะ ป่านี่คือป่าที่ทุมัดนางนางรอต่อนางยุถังเห็ดรอต่อเลยจ้ะ ยังเต็มอยู่จ้ะต่อพายางดูเนาะจ้ะ พาเดินดูเหมือนเดิม คุณจ้ะ อย่าเหยียบเด้อเฮงมีหน่อย <laughs> อย่าเหยียบเด้อเฮงมีหน่อย ต่อยางเบิ่งก่อนต่อพาทุกคนเดินดูก่อนค่ะว่ามี พอได้เก็บหลายบ่ โอ้ยห้อยกวงมากินอันอันอัน พูนจ้ะมีอยู่ มีอยู่จ้ะมีหลายอยู่แต่ว่าตาดีก็ได้ตาลายก็เสียเนาะค่ะเพราะว่า อ่ามันคือใบไม้เนาะค่ะนั่น คันเห็ดจืดๆใบไม้จืดๆภาพจืดๆให้ก็สิเห็นเนาะค่ะ นั่นจ้ะ อีทางนี่น้ำ หลายอยู่จ้ะหลายอยู่ไปต่อยพาเก็บแบบเนี้ย ต่อยพาไปเบิ่งมองนี่อีกก่อนจุดใหญ่อีกก่อน นี่ค่ะยังเต็มอยู่นี่ ไอ้ต่อสิพาไปเบิ่งจุดใหญ่นี่ ที่ที่ทุมัดเพิ่นนั่งรอน่ะจ้ะ อุ้ยหลายอยู่มีมีมีค่ะมี ไปย่างไปกับต่อจ้ะ อุ้ยจุดใหญ่บ่มีค่ะจุดใหญ่จุดใหญ่บ่หลาย จุดใหญ่ไม่หลายมีนิดหน่อยค่ะโอ้ยมันเน่าบดจ้ะเบิ่งแน่ นี่จ้ะมันเน่า นี่ค่ะตาลายเด้อเด้อต่อยเบิ่ง โอ้มันเน่าบดจ้ะมันก็สิเหลือน้อยนึงอยู่แถวต้นเงาไม้เนาะจ้ะน่ะนะ เหลือน้อยนึงโอเคค่ะกลับขึ้นไปเก็บเห็ดจ้า นี่ค่ะ เราก็จะเริ่มเก็บไปก่อนเนาะ ได้หลายเติบอยู่ดอกเยอะมองเนี่ยเนาะจ้ะ อืม ใบไม้กับเห็ดกับสีเดียวกันเด้อค่ะ ลี่อยู่ใต้นี่ตีเจ้า เอาคือเก่าเห็น ไปค่ะมาเก็บมองนี่กัน กล้องก็เป็นสีบ่งามลังเทียเนาะจ้ะ ลังเทียก็เป็นสีงาม กล้อง กับซัมซุง รุ่นบ่เก่าปานใดเด้ล่ะ ก็คือ นะจ๊ะ มันก็บ่คือว่าล่ะเนาะ คนใส่บ่เป็น คนรู้จักแต่โทรเข้าโทรออกซื่อๆ โทรโทรศัพท์ไปสละ หลายอยู่จ้ะ เก็บกองไว้ก่อนนะจ๊ะเราก็สิมานั่งตัดขา ช่วงนี้คันมีจังซี่ก็ถือว่าหลายแล้วนะคะ ช่วงหน้านี้เนาะ ถือว่าหลาย อุ้ย สดชื่นเลยแม่ยางปลานะจ๊ะ เป็นการ หมกชูน จริงๆต้อแต่เก็บเห็ดซ่าก็มาดามอีกนะจ๊ะ มาดามนี่เก็บเห็ดคล่องขนาดเลย แต่เพิ่น ตั้งใจเก็บขายนี่โอ้ยรวยเลยล่ะจ้ะเพิ่นเก็บเห็ดได้ไว ได้น้อยหนึ่งแล้วค่ะ ได้ก็ประมาณกิโลกว่าๆแล้วเนาะจ้ะ ไปค่ะ มันไว้นี่ อู้เห็ดดำกุ้มนั่นมางามแท้ ต้อก็สิเก็บเห็ดดำไปนำเนาะจ้ะ นี่เบิ่งเลย เห็ดดำค่ะ งามขนาด จุดนี้จะเป็นจุด สวยของต้อประจำเลยเนี่ย เขาจะสวยงามประจำเลยจ้ะเบิ่งแน่ จ้ะ สวย เก็บเห็ดรอบสุดท้ายของ การขาย นะคะ รอบสุดท้ายของการขายจ้า อื้ออู้อยู่ไหน มื้อนี้ต้อว่าสิไปป้า เอ ที เอ็ม แต่ต้อก็เลยเปลี่ยนใจมาป้านี่จ้ะ อยากได้เห็ดเหลืองอยากมาเบิ่งจุดนี่แหละว่า อ่าเขาสิรอต้อบ่ เพราะว่าต้อบ่ได้มา นานมากค่ะ เขาสุดท้ายเขาก็รออยู่เนาะจ้ะถึงสิรอแบบ เน่าๆ <laughs> ก็บ่มีเน่าปานใดดอกค่ะก็มีอยู่เพราะว่าต้อบ่ได้มาเก็บเขาโดนเนาะจ้ะ ก็มีตัวปล่อยแต่เน่าก็ปล่อยเขาเป็นเชื้อเนาะค่ะ ก็ซะมันก็สิดับคันมันบ่ได้เน่าคันต่อมา บ่อยหลายก็ได้ จับโยนไปพุ่นก่อน ป้า เอ ที เอ็ม ก็เอาไว้หั่นก่อนเนาะจ้ะแต่หากินน้ำ อัน หาเก็บยามมันนั่นเลิกงานเหงาเหงา อยากเดินออกกำลังกายก็ไปหาเก็บป้า เอ ที เอ็ม นะจ้ะ เพราะว่าป้า เอ ที เอ็ม สิเป็นป้าออกกำลังกายเนาะจ้ะ เป็นป้าออกกำลังกายยางออกกำลังกายกัน ยามมื้อแลง ถ้ามื้อใดอากาศดีๆเออนะมือเพิ่นซาวอยู่หม่องหนึ่ง ไอ้ กล้องไปอยู่หม่องหนึ่งสไตล์ของต้อกับจังซี่ล่ะ ฟาวก็ได้ โอ้ย ไอ้ น้ำมูกก็ไหล ตืดๆตาดๆเนาะจ้ะ ตัวก็สิหมุนไปเรื่อยๆเนาะลายตาบ่ ลายตากะเอายาหม่องไปนำด้วยจ้ะ พกยาหม่องด้วย นี่จ้ะเต็มอยู่ค่ะ พกยาหม่องแก้วิงเวียนศีรษะเนาะค่ะ อุ้ย ก็จะมันเบิด ฤดูการเก็บไว้แต่เนาะแม่ค้าก็เซาซื้อไว้ค่ะ กำลังม่วนกำลังมัน นี่นะเนา ถอนขึ้นมาเบื้องก่อน ขนาดบ่ได้ตัวก็สิฝังลงคือเก่าล่ะจ้ะเพราะว่าตัวก็อยู่ป่าอยู่ตอนนี้ ตัวก็สิเน็บเน็บเพิ่นลง อัน เน็บเพิ่นลงขี้ดินคือเก่า อุ้ยนี่จ้ะเละ บูป้าบูดงมาจ้ะหลายอยู่ ทางคุณก็มีอยู่จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวต่อยืนเจ้าเมียแป๊บหนึ่งก่อนจ้ะอู้หมองหนีบ่หมองหนีบ่เนา หมองหนีงามค่ะ อย่างสวยเลยค่ะ บู บูปลามาตีอีกทางหนึ่ง มาหอดหมองหนีกะ เลยล่าจ้ะปลามันหกเนาะ บ่เป็นว่าปลาต้นสนน้อยหกดิจ้ะแปลว่าพื้นมันหกนะจ้ะมันยางยาก โอ้หลายดอกอยู่ตัวเนี้ย ขาดขาดจะขาดไหมเห็น หายากดิตอนเนี้ย หายากเพราะว่าบ่ได้เข้าป่าใหญ่เนาะจ้ะ อยู่ป่านั่นน้อยๆ หาเก็บหม่องเก่าอยู่น้ำ เลาะเฮียนเลาะซานนี่จ้ะ ปืดอึบ แกะเอาคนจ้ะ งามหลาย โอ้เห็นไหมคะ ดอกใหญ่ เบิ่งเลยค่ะทางปุ่น งามงาม ป้าดเป็นอยู่ใต้งานนี่ สวยงามอารามแท้ค่ะ นี่จ้ะ อู้ดอก ขายาวๆขาเฮ็ดแข็งๆเลยค่ะแข็งๆ แขนคือคนเก็บเนาะแขนเอาเตาะอยู่ โอ้ย เบิ่งนะจ้ะ เว้าบับบับอยู่ดีบางหนึ่งน่ะแต่ต่อต่อบ่ได้เปิด <laughs> บ่ได้เปิดกล้องคือเก่า แขนโอโตะ แขนอ่อนต้น ไปค่ะต่อพายางไปเบิ่งตรงนี้ เต็มอยู่คือเก่าค่ะ หุ่นอ้อมต้นสนอยู่ ไม่ผิดหวังที่เดินเข้ามาข้างใน ปิดไว้ค่ะ มื้อนี้ตัวก็สิพาเก็บใจเย็นๆเนาะจ้ะ ไปคนเดียวไปกับ เอฟ ซี มาดามบ้านนาเอ้ย ต่อไปนี้เขาก็สิเก็บเห็ดตากแล้วเนาะ เก็บเห็ดตากไว้เนาะค่ะ ต่อไปนี้ค่ะ ดอกเน่าก็มี จ้ะมันนี่ก็สิมานั่งตัดขาเนาะจ้ะ นี่ต่อเก็บมาต่อก็ได้หลายเติบแล้วเนาะจ้ะ ก็สิได้ให้ทุกคนดูอยู่อู้นั่นอันนึง เมื่อเห็นเขาอยู่ใต้นี่เพิ่งเดี๋ยวเห็นจ้ะ งามๆขายาวๆค่ะเบิ่งแน่ จ้ะตัดขาก็มาเนี่ยเนาะค่ะ ตัวทำความสะอาดไปน้ำค่ะ เพราะว่าจะเอาออกจากป่าแล้วก็เอาไป จะได้มีเวลาไป ไอ้ทำกับข้าวให้สามี แล้วก็สิได้เอาไปขายกันเนาะจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้ต่อบ่ได้รีบเร่งหยัง เก็บสบายสบายใครก็บ่เข้าป่าน่ะจ้ะ คันบ่ได้เข้ามันก็กังวล ได้หาคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งนำเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ติดติดติดเห็ดนะ <laughs> ติดคลิปเห็ด ซ้ำต่อติดเก็บเห็ดอะล่ะ คันได้เบิ่งเสียงกับเพิ่นตาเนาะค่ะ เพิ่นถูกแนวก็คือเก็บเห็ด ของต้อนี่เพิ่นเก็บเห็ดแล้วก็เพิ่นดูธรรมชาตินำ คันเห็นธรรมชาติสวีเดนต้อสะออนหลายค่ะ สะออนสะออนมันงาม แต่ฤดูฤดูฮ้อนก็สวยด้วยดอกไม้เนาะค่ะ สวีเดนเฮาเนี่ยค่ะ โปรโมทจักน้อยเนาะจ้า สวยด้วยดอกไม้ตามริมทางหน้าร้อน พอสักพักก็ได้เก็บเห็ดค่ะ สวยงามด้วยการเก็บเห็ด ป่าเป็นทองคำป่าเป็นมูลค่า คือสวีเดนแล้วก็พอหน้าใบไม้ร่วง ก็สิเห็นใบไม้เป็นสีทองเต็มป่าเต็มถนนไปหมดนะคะ ขี่รถชมวิวก็สวยงาม พอฤดูหนาวก็หิมะเต็ม สวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ สวยงามทุกอย่าง คือต้อก็ชอบมากคือประเทศนี่แหละค่ะ รู้สึกชอบมาก แต่ก็บ่เคยลืมประเทศไทยเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าญาติพี่น้องเฮากะอยู่พุ่น ได้ไปเยี่ยมเพิ่นปีละเทียก็ยังดีเนาะค่ะ ถึงบ่ได้ไปบ่อย ปีละเทีย สองปีเทียก็ยังดีเนาะค่ะ อีพ่ออีแม่เฮาอยู่พุ่น พี่น้องเฮาอยู่พุ่นเฮาก็ต้องไปเยี่ยมไปยามเพิ่น บ้านเกิดเมืองนอน ไปไสก็บ่ลืมดอกค่ะ บ้านเกิดเมืองนอนน่ะ เป็นจั่งใดมั่งค่ะทุกคนค่ะ ม่วนบ่จ้า ต้อพามาหาเก็บเห็ดเหลืองของฤดูกาลเก็บเห็ดฤดูกาลสุดท้ายของปีนี้เนาะค่ะ แต่ต้อก็สิมีเก็บไปเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ แต่ว่าร้านค้าที่อยู่แถวบ้าน เอ่อ เพิ่นสิปิดในวันนี้เนาะค่ะ ต้อก็สิพาทุกคนไปขายเห็ดวันสุดท้ายของโรงงานใกล้บ้านนะคะ แต่โรงงานไกลบ้านต้อบ่มั่นใจว่าเพิ่นสิปิดหรือบ่ปิดค่ะ ต้อต้องโทรถามเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นบ่ปิด ต้อก็สิเก็บขายต่อเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ต้อหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ